ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นวันนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านองค์คณะผู้พิพากษา ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็องค์คณะผู้พิพากษาศาลอุทธรภาคหนึ่ง ที่มีคำพิพากษา ยกฟ้อง ผมแล้วก็พันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัว และทนายสุทธิพงษ์ชีวิตเจริญ ในกรณีที่ถูกนายเศรษฐ์เดชสุภา แล้วก็นางสาวรัชนกเจริญมากสุวรรณ นะครับ ฟ้องในข้อหาฟ้องเท็จ และเบิกความเท็จ ต่อศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งคำพิพากษาของศาล อุทธรภาคหนึ่ง เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากคดีนี้ มีทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด นะครับเป็นผู้รับผิดชอบ ในการว่าความ โดยการแต่งตั้งทนายอาคมคงสวัสดิ์ นะครับเป็นผู้ ดำเนินการในการเป็นทนายความให้กับ ทั้งสองคน ทั้งนายเศรษฐ์เดชสุภาแล้วก็นางสาวรัชนกเจริญมากสุวรรณ ในกรณีที่มีการ ฟ้องผมที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงสองคดี ประเด็นหลักก็คือว่า มีการพูดถึงการลงประจำวันวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กรณีที่ผม ได้มีการทำหนังสือถึงพันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัว ในการลงประจำวันฉบับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีการอ้างว่าผมทำประจำวันย้อนหลังกับพันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัว จากประเด็นดังกล่าว จึงเป็นที่มาของอีกหลายคดี จนกระทั่งวันนี้นะครับ หลังจากที่ศาลชั้นต้นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีคำพิพากษายกฟ้องผม ในกรณีดังกล่าว นะครับ โดยยกฟ้องทั้งสามคนเช่นเดียวกัน วันนี้ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง มีคำพิพากษายกฟ้องยืนตามศาลชั้นต้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มีการพูดถึง โจทก์ร่วม ก็คือโจทก์ทั้งสองก็คือนายเศรษฐ์เดชสุภาและนางสาวรัชนกเจริญมากสุวรรณ แล้วก็นายสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายความในคดีนี้ เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่ศาลอุทธรณ์ ท่านเขียนคำพิพากษาออกมานะครับ ผมจึงคิดว่าเรื่องนี้ จึงนำมารายงานต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ให้เห็นถึง การเขียนคำพิพากษาของท่านองค์คณะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง ที่เป็นที่ น่าสนใจเป็นอย่างมาก กับคำพิพากษาในวันนี้ ที่ผมยอมรับว่า ตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมา ที่ผมถูกฟ้องร้องสองร้อยกว่าคดี คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งวันนี้ ถือว่าผมได้รับความยุติธรรม เป็นอย่างมาก แล้วก็ ต้องยอมรับว่า ท่านเขียนได้ ยุติธรรมที่สุด ตลอดชีวิตที่ผมถูกดำเนินคดีมาสองร้อยกว่าคดี ดังนั้นผมอยากจะให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ดูคำพิพากษาสองหน้าสุดท้าย ที่ท่านองค์คณะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ได้มีคำพิพากษายกฟ้องผมกับพวกในวันนี้ผมอยากจะเปิดให้พี่น้องประชาชนฟัง และอ่านให้ฟังนะครับ คดีโจทก์ทั้งสองสำนวนนี้ ไม่ว่าในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำเลยที่หนึ่งก็คือผม จะมีการแจ้งต่อจำเลยที่สองก็คือพันตำรวจโทรังยศเกษรบัว ตามรายงานประจำวันรับแจ้งเป็นหลักฐานเอกสารหมายจยี่สิบสอง ตามที่โจทก์ทั้งสองก็คือนายเศรษฐเดชสุภาและนางสาวรัชนกเจริญมากสุวรรณ นำสืบและอุทธรณ์หรือไม่ ก็หาก่อได้เกิดสิทธิ อำนาจความชอบธรรม แก่โจทก์ทั้งสอง โดยนายสิทธา ในการตอบโต้ต่อจำเลยที่หนึ่งก็คือผมและที่สองก็คือพันตำรวจโทรังยศเกษรบัว ด้วยการดำเนินคดี อย่างไม่ตรงไปตรงมา ในลักษณะไม่สุจริต อันเป็นการมาศาลด้วยมือที่ไม่สะอาด ไม่หรือกล่าวอีกนัยยะหนึ่ง โจทก์ทั้งสอง หาใช่ผู้เสียหายที่สุจริต อันจะมีอำนาจฟ้อง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดห้า มาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดและมาตราหนึ่งแปดศูนย์แต่อย่างใด บุคคลเจ้าพนักงานและองค์กรต่างๆที่มีอำนาจหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศาลยุติธรรม จำต้องระมัดระวังเท่าทัน ต่อการตกเป็นเครื่องมือ จากพฤติการดำเนินคดีของ คู่ที่ คู่พิพาทนะครับขัดแย้งรวมทั้งทนายความ ผู้มีส่วนได้เสียประโยชน์ร่วมกัน ในมูล ความแห่งคดี ในลักษณะคดีเช่นนี้ ที่มิควรให้ความรับรองคุ้มครอง หรือบังคับตามสิทธิคดีอาญาแก่โจทก์ทั้งสอง เพื่อลงโทษจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองเพราะเป็นการกระทบกระเทือนอย่างยิ่ง ต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง หาอาจยอมให้เป็นเช่นนั้นไม่ ทั้งมิควรสนับสนุน กระตุ้นไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ให้เกิดคดีความล็อกศาล ประเภทนี้ควรจัดสรรเวลาและทรัพยากรต่างๆซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดยิ่งในการบริหารความยุติธรรม แก่ประชาชนผู้สุจริต ที่ได้รับความเดือดร้อนจากความไม่เป็นธรรมอย่างแท้จริงเสียยิ่งกว่า อุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสองก็คือของนายเศรษฐเดชสุภาและนางสาวรัชนกเจริญมากสุวรรณ ในส่วนอื่น ล้วนเป็นรายละเอียดปลีกย่อยไม่ได้มีน้ำหนักและเป็นสาระแก่คดีอันควรได้รับการวินิจฉัยถึงขนาดที่จะทำให้ผลแห่งผลแห่งคำพิพากษาต้องเปลี่ยนแปลงไป ไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษามานั้น ชอบแล้วศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสองทุกข้อล้วนฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นก็คือยกฟ้อง นะครับผมกับพันตำรวจโทรังยศเกษรบัวและก็ทนายความสุทธิพงษ์ชีวิตเจริญทั้งสาม นะครับ เนื้อหาของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ในการเขียนคำพิพากษาของท่าน ในวันนี้ ผม ต้องขอบคุณความยุติธรรมที่ผมได้รับ วันนี้เป็นอย่างมาก การเป็นทนายความ ที่ไม่สุจริต นะครับในการกลั่นแกล้งผม มาหลายๆคดี นะครับไม่ต่ำกว่าสิบห้าคดีที่ผ่านมา รวมทั้งแจ้งความดำเนินคดีผม ในข้อหาเดียวกัน เรื่องเดียวกัน ถึงสี่จังหวัด ก็ทำมาแล้วสำหรับนายสิทธาเบี้ยบังเกิด <coughs> ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้เก็บความอดทนอดกลั้น ยังไม่ยังไม่ดำเนินการในการฟ้องร้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิด แต่เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ อีกไม่นานก็จะมีการฟ้องเป็นกาวรูด กับนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งขณะนี้ หลบเงียบเลียแผลใจจากพี่ชูวิทย์อยู่ นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เราเฝ้าจับตามองการทำของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดมาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เราถือว่าเราเป็นคู่กัดแห่งปี และเราก็ยังคิดอยู่เสมอเวลาว่า กรรมใดใครก่อ คนนั้นต้องรับกรรม คนที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม นะอะไรก็แล้วแต่ สักวันหนึ่งสวรรค์ต้องมีตา ฟ้าดินเป็นพยาน คนต้องรับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไป นะครับ ผมเรียนให้ทราบนะ ทุกเรื่อง นะครับหลายๆเรื่อง ที่ความจริงเริ่มปรากฏความจริงออกมา เราถูกดำเนินคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับรวมแล้วทั้งหมดสองร้อยกว่าคดีโดยเฉพาะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกับพวกเนี่ยดำเนินการแจ้งความผมเนี่ยเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ คดีนะกับร่วมกับนายสุกิจภูลศรีเกษมนะครับนะแล้วก็กับคนอื่นๆอีกในกระบวนการเหล่านี้ ดำเนินคดีผมเนี่ย เจ็ดแปดสิบ คดี ดังนั้นเนี่ยเฉพาะคดีของนายสุกิจภูลศรีเกษมนะครับก็ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบ คดีก็คดีถึงที่สุดทั้งสิ้น ยกฟ้องหมดทุกคดี นะครับรวมทั้งของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่ยังเหลือคดีกับผมอีกสองคดีนะแล้วก็ที่ศาลทุจริตของนายเศรษฐเดชสุภาอีกหนึ่งคดี รวมทั้งสิ้นเหลืออีกสามคดีเท่านั้น พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ผมเชื่อว่า นะครับความจริงจะปรากฏ อะไรที่เคยทำไว้นะครับนะในอดีตที่ผ่านมา ออยศรีและผองเพื่อนนะผองเผือกนะนะครับกำลังแฉออกมานะอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีการเปิดโปงออกมาพี่น้องประชาชนก็ติดตามเอาได้เราถือว่าสิ่งที่เราเคยพูดมันคือความจริงที่ผ่านมาแต่วันนี้สิ่งที่ผมได้รับความยุติธรรมต่อศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง นะครับเป็นสิ่งที่ผมต้องขอขอบคุณ องค์คณะผู้ว่าศา นะครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับนะ